ช่องออบขวัญกูรูนะคะ คุณเป็นแม่มดสายไหน วันนี้เรามาเชื่อมต่อความเป็นแม่มดในตัวคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นแม่มดสายไหน เชื่อมต่อนะคะ แล้วก็เลือกไพ่นะคะ สายแรกเลยนะคะก็คือแม่มดสาย Necromancy นะคะ เป็นสายมนต์ดำ หมอผีเวทมนต์ดูดวงปลุกเสกปลุกผีนะคะ อ่าสายนี้นะคะก็แนวออกแบบอ่าสายมนต์ดำนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ต่อมาค่ะ ก็คือแม่มดท่าแดแม่มดเขียวนะคะ คุณก็จะชอบพวก เรียนรู้อยู่กับธรรมชาตินะคะ เรียนรู้ศาสตร์เกี่ยวกับธรรมชาติ แล้วก็บูชาเทพเทพีนะคะ แล้วก็มีกฎของการไม่ทำร้ายคนอื่นนะคะ คุณคุณเป็นแม่มดสายรักเด็กรักสัตว์รักธรรมชาติ อ่อนโยนละมุนละไมนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ปลูกอะไรเก่งๆเนี่ย นะคะ ก็แปลว่ามือคุณเนี่ย ดีเลยนะคะ เหมาะกับการเพาะปลูก อันนี้คุณพ่ออีฉันน่าจะอยู่สายนี้นะคะ ปลูกอะไรก็ขึ้นหมดนะคะ ต่อมาค่ะ ก็คือแม่มดสายวิคานะคะ แม่มดสายวิคาเนี่ยก็จะเป็นแม่มด ที่ ชอบศึกษาทดลองวิจัยเรียนรู้นะคะ เป็นแม่มดเนี่ยถือว่าเป็นแม่มดที่ฉลาดที่สุดเลยนะคะ ก็คือเรียนรู้เหมือนเป็นนักเคมีผลิตเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ คิดค้นแล้วก็มีตำราเป็นของตัวเองนะคะ แม่มดสายวิคานะคะ เป็นแบบนับถือบรรพบุรุษนะคะ เคารพในบรรพบุรุษ ต่อมาค่ะ ก็คือแม่มดสายวูดูนะคะ สายฮูดู แม่มดสายฮูดูเนี่ยก็จะเป็นแบบ มีเวทมนต์แล้วก็มีเรื่องราวของ เวทมนต์พื้นบ้าน แล้วก็ เป็นช่วยเยียวยา แล้วก็ คิดมีแบบคิดค้นประเพณีนะคะ อยู่รอบกองไฟ แล้วก็ ชอบกิจกรรม outdoor นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือ แม่มดสาย ชาแมนนะคะ จะว่าไปก็คือเป็นแม่มดสายร่างทรงนั่นเอง แม่มดสายร่างทรงเนี่ยก็จะติดต่อกับวิญญาณบรรพบุรุษ แล้วก็วิญญาณสัตว์ผู้พิทักษ์นะคะ ใครที่อยากรู้ลึกๆนะคะ ก็ติดตามได้ที่ช่องออบขวัญกูรูนะคะ ก็อันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ ว่าเราเป็นแม่มดสายไหน อยากรู้ละเอียดติดตามได้ค่ะ